กราบสวัสดีงามๆผู้ติดตามและผู้ชมทุกท่านครับผม ฝนตกสอยๆจีอีเลยจัดเมนูนี่อย่ากำครับผม ซอยเครื่องมีเครื่องทอดก่อนครับ นั่นว่าแล้วครับผม ตึงบ่ป้นครับ บรรยากาศมันได้ครับผม ฝนตกก็บ่จ้างไปไหนแล้วครับ วันนี้ ก็เลยมาติดฝนที่บ้านไร่ปลายนาครับผม เอาเน็กไทมาย่างก่อนครับ เพื่อจะเอากับเมนูลาบจิ๊นครับผม ผ่อละยาวจัดลาดครับ <laughs> ต้องหักกึ่งครับผม ดังไฟก็บ่ติดครับ หลัวมันเปียะก็เลยใจ๊แบบสมัยใหม่อย่าน้อยครับเนาะ เพราะว่ามาเจ๊านี่ฝนตกขนาดนักครับผม หลัวเปียะหมดครับ ก็เลยใจ๊แบบนี้เลยครับ อันนี้ตอนแรกก็หมี่หอมก่อนครับผม เอาหอมเข้าไปทอดครับ จะไคซอยเรียบร้อย ไปหักเอาต๋ามหมู่หลุมนี่แหละครับผม อยู่บ้านป่าบ้านดอยครับ อะหยังก็บ่ต้องซื้อต้องหาครับผม หลายคนหลายท่านตี้เกยเยียะลาบคั่วหมี่คงจะเข้าใจ๋นะครับผม พิถีพิถันขนาดนักครับ ต้องทอดทีละอย่างทีละอย่างครับผม นี่ลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห เกือบเต็มสามครับงานนี้ เดี๋ยวถ้าใส่ของทอดของหมี่ลงไปมันตึงปุ๊สั่นล้านครับ ตอนแรกเฮาลาบก็จิ๊นลงไป ผ่อสีท่ามันยังจะน้อยนะ แต่ถ้าเฮาใส่หมี่ลงไปครับ ป่าถ้าโกนออกมันสีนักขึ้นนักขึ้นครับ อยากจะบอกว่าเมนูลาบคั่วหมี่นี่นะครับผม ถ้าเยียะมะแลงนะ บ่จะได้กิ๋นครับ คนเยียะนะ จะเมาก่อนครับ นี่ครับผม อย่างไส้อะหยังตี้เอามาทอดนะ เดี๋ยวก็หยิบมาวาง เดี๋ยวก็หยิบมาวางครับ เป๋นคั่วใน เป๋นไส้ เป๋นปุ๋ม เฮาทอดจ๋นกรอบเลยนะครับ กนไปกนมาครับ ใจ๋เย็นๆ ครับผม บางคนบางท่านชอบคั่วในลวกก็ได้นะครับ ผ่อจิ๊นก็ยังงามครับวันนี้ แดงปะลึงครับ มาครับ เรียบร้อยครับผม เราจะมาโซะลาบกั๋นเลยครับ อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามครับ ใส่น้ำพริกลาบลงไปครับ น้ำพริกลาบก๋าเขียงโฮงของหนานวิทย์ครับผม ผลิตไว้กิ๋นก่อนครับ แต่บ่ได้ขายเตื้อเด้อ ใส่น้อยลำน้อย ใส่นักลำนักครับผม ถ้าบ่ใส่บ่ยากสะดีกั๋วครับผม <laughs> ล้มเหียน้อยครับผม ก๋านโซะลาบหรือว่าก๋านปรุงลาบก็บ่ยากครับผม ใส่น้ำพริกลาบลงไปครับ ใส่ผงปรุงรสเหียน้อย ใส่เกลือเหียน้อย กนกนกนครับผม หมอกได้ตี้แล้วก็จิมครับ จ๋างอันใดใส่นั่นครับ เมื่อกนได้ตี้เสร็จแล้ว ใส่หมี่ใส่ทอดตี้เฮาเตรียมไว้เลยครับผม นี่ครับ เคาะใส่หื้อหมดหื้อเสี้ยงครับผม บ่ลางคลิปนี้เอาลงเมื่อคืนจุกั๋นอยากกิ๋นข้าวแหมก้า <laughs> ถ้าจุกั๋นอยากกิ๋นข้าวก็ขอสมาอภัยตวยนะครับ ใส่ทอดใส่หมี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว กนไปกนมา จิมแหมกำก็ได้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลาบคั่วหมี่ครับผม อันนี้ก็คือเน็กไทของปี้หนานวิทย์เองครับ เอามาย่างแล้วเอามาหั่นครับ กับลาบ อื้อหือ ไม่มีอะไรเท่าหรอก อย่างคือครับผม พอแล้วครับ เมนูวันนี้ มาครับผม กิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยนะครับ สวัสดีครับ